สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนเนาะ สวัสดีกันยามแลงนะครับวันนี้กับว่ามีอย่างกับมี
<laughs>
เจ้าของ ซองพี่ปู่กับซื้อน้ำตกหมู
น้ำตก
ข้าวเหนียวผักยั่วๆจากพี่น้อง ยามแลงแต่ว่าน้องโก้ก็กินแล้วยิ้ม ยิ้ม
พิธีกรรับเชิญ
อากาศอากาศก็หนาวหนาวแห้งมื้อนี้แม่พี่น้อง
<laughs> นะ
อากาศเริ่มเย็นก็ตอนนี้ก็โควิดระบาดแล้วก็พี่น้องทุกคนก็
นะ
ระวังเจ้าของนะครับ ล้างมือล้างแอลกอฮอล์ไปทางใดก็ใส่สวมหน้ากากอนามัย
ให้นางว่าวนางว่าวนางไปเที่ยวหมอลำมานางว่านางสลวน
เมาเมาแห้งมันนั่น เมาน้ำซ่าครับ
<laughs> หมอน้ำซ่านางกินน้ำซ่าหลายเบิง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 
โดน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 ๆเทื่อ นี่ครับได้แผลแจ้งว่าโฮถึกอย่างอันนี้คือกันเขียวเบิร์ดพี่น้องซ้ำเบิร์ดเลย
<laughs> มากินข้าวน้ำกันด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ปืนมาว่านนอกนอกเบิร์ดมือครับ
มากินข้าวน้ำกันจ้า มาก่อนกินแล้วอิ่มแล้วบอกหิวเด้บอกว่าพี่เป้พี่เป้หิวหลายหิวหลาย ฮะ หืม
อืมแน่น
แซ่บหลายแซ่บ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 อืม อืม อืม นะ
ตามสบายเลยจ้ะ อากาศเย็นพี่น้อง
อืม
ไม่อยากมาเฮ็ดงานดอกแต่ว่า เอาหาเงินหาคำ จากมันสิมายามใดอีกโควิดโคตร นี่ก็ได้
กลับบ้านบ่
บ่สวัสดีแม่สวัสดีแม่
โอ้แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สมครับ
สวัสดีค่ะ
แม่สมค่ะ
ยินดีต้อนรับแม่สมสู่เข้าช่องของตาปูชาแนล
ยินดีต้อนรับแม่สมเข้าสู่ช่องตาปูชาแนลจ้า
สวัสดีค่ะ ล
หัวู
กๆไม่เจอกันเป็นหลายเดือน
หัวหน้า
แล้วก็เกิดไม่เจอกันอีกแล้วลูกอีกต่อไปเนี่ย
<laughs> แมนจับ
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นลูกเอ๋ย
<laughs> แม่มากินข้าวมา
กินเลยลูกกินเลย ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอีกเป้เอ้ย
อืม หัวหน้าแม่บ้าน น้องก็กินแล้วก็กินแล้วก็อิ่มแล้ว มากินกับคนหรือยังไม่ต้องจ้า พัก อืม กินให้อยู่ให้ อืม โควิดระบาดจ้ะพี่น้อง เรื่องนะ ตายกันหมดทีนี้อดตาย ปิดปิดปิดกิจการ โรงแรมก็อาจจะปิด โอ้ก็ล็อกดาวน์เนี่ย เพราะแรงงานต่างต่างด้าวนั่นแหละ เข้าใจบอก็บอกว่าการเนี่ยการน้ำตกน้ำตกน้ำตก ทำอะไรกัน เบื่อ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะอะไรทั้งสิ้น ศูนย์ ค่อยศูนย์เด้อ ค่อยจะอดตายแล้ว เข้าใจบอ โควิด แม่นบอดัดมิว เจ้าว่าจังได เจ้าจิเมื่อบ้านบอ
แล้วแต่สถานการณ์ครับยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เหนื่อยท้อ ไม่อยากคิดเยอะปวดหัว
พิธีกรรับเชิญ ตอนนั้นจำได้ไหม เกือบสองร้อยเกือบเกือบสครับไอ้ด้วยน่ะ เกือบสองร้อยวิวจ้า พูด เข้ามาแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากอะไรนะ ฝากสครับ
ฝากสครับปักตะไคร้ด้วยนะครับ ฝากกดสครับปักตะไคร้ให้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง หิวนะเนี่ย ถามว่าหมดไหม น่าจะหมด
แบบท้องเห็นพี่เห็นพี่อยู่มาไหม
มือเดียวจบข่าว หืม
พี่อยู่
นางแต่ว่าผู้หญิงเฝ้าอยู่ นางก็ทำได้อยู่ อืม
ยอดไหลให้หน่อย
อืม
ยอด
ฮะ
ยอด
บอก นางปวดเมื่อยอ่ะ
ปวดมวยเต้นหมอลำเดาหลายพี่น้อง
หล่อไหม หล่อโดด
สวัสดีสาววายด้วยนะครับ
อืม โสดแต่ไม่จริงจ้ะ หนุ่มเยอะเยอะจริงๆ
โสดนะเรื่องจริง แต่จริงนะไม่การันตีครับ
<laughs> เจ้าชู้เดินพนนึงกาเจ้าชู้เจ้าชู้
ไม่จะไม่จ้า
เจ้าชู้กว่าตาปุย อาทิตย์อาทิตย์ รักใครรักจริงนะจ๊ะเนี่ย มีบ้านขายบ้านมีรถขายเบิร์ด <laughs> มีรถขายรถ <laughs> ใช่แต่คนก็รู้ตามคลิป
เขารู้เหรอ
อืม
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้ากระเทยไม่ได้ ทุ่มได้ทุ่ม เอาให้อยู่
ใช่
อยากได้ใครต้องได้ นี่คือนิสัยของโกโก้ อยากได้อะไรคือต้องได้ ได้มาแบบความถูกต้องนะครับ อย่าได้มาแบบ ไม่ถูกต้อง
เห็นไหมเรื่องจริง
สิ่งทุกอย่าง
จริง
คือความเป็นจริง
ยิ่งถ้ากินกล้ามได้นะจะกินได้หมดเลยเนี่ย เรื่องจริง <laughs> ไปไหนต้องใส่อีกแล้ว ก็แม่เข้าลิฟต์ก็แม่ขึ้นก็แม่ทุกอย่าง เจอหน้าฝรั่ง go out go out go out จะตบแม่งเลยเนี่ย อารมณ์เสีย ค่อยฮึดหลายฝรั่งไล่ก้อยเด้อ ออกจากลิฟต์ เมื่อวาน go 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 no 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 เนาะ บุรีรัมย์ เชียงใหม่ สมุทรสาคร
สุพรรณอะไรปะ
ไปยาวเลยไปไปถึง
อ่างทองก็สั่งล็อกดาวน์
อืม ไปถึงกันใต้อ่ะ
อุ้ย ตายแล้วขอโทษ ดูบุหรี่ออกกล้อง
อืม ไปยันใต้อ่ะ ตาย อืม นางไปเต้นอยู่นะ แบบบก แค่จำบกจำหนองจำใน คิดว่าค่อยอยู่บ่ หืม กินไป ตายไปไม่ได้กินนะจ๊ะกินตอนอยู่ <laughs> กินตอนเราอยู่เนี่ยใช่น้องโก้อืม บอกว่าตอนไม่สบายพี่เป้ไม่ใช่จะได้กินนะน้องโก้บอกแล้ว อยากกินอะไรกิน อร่อย อาหารอีสานอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย เดี๋ยวนะ จะกินลาบด้วยได้ดู ไม่เคยกินเนี่ยจะกินลาบด้วย ไปเต้นอยู่ข้างหน้าโอเค เป็นคนที่สนุกมาก
เพลียมากวันนี้นะ
ถ้าน้องก็ได้ว่าดื่มเอ่อดื่มดื่มดื่มน้ำอมฤต คือว่า คอเนี่ยแบบว่าไม่ใช่ร้อยแปดสิบองไม่ใช่สามร้อยแปดสิบองศาละ มากกว่าร้อยแปดร้อยสามร้อยแปดสิบองศา
เดาเก้าชั้น
อืม สนุกเหมือนกัน แฝดคนละฝา บ้านอยู่ลพบุรี ลิงจักจากรักจริงๆ <laughs> เมืองลิง แมนบอ
แมน
อำเภอใจบาดาล ไงจังจำจังจำบ้านอะไรอยู่จ้าไม่เคยไป จริงนะ โควิดเนี่ย ตาย ทำให้ทุกคนอดตายกัน พัทยาปิดกิจการเยอะมาก ไปตรงไหนก็เซ้งร้านเซ้งร้าน ไม่ได้พูดเล่นนะ ทีนี้คลิปนี้พูดสาระด้วย สนุกสนุกสนานด้วย มีสาระ แล้วก็หิวด้วย ต้องมีสาระแล้วก็มีหิวด้วย นี่ติ๊ก หมด ปักเอามา ปักเอามาถุงนึง กินหมดเกลี้ยงอ่ะ พ่อค้าก็มองเนาะ พ่อค้าก็หยิบไปเลยปักหยิบเลยหยิบเลย ตะปูก็กระหน่ำเลยจ้ะ เขาก็บอกอย่างน้อยหยิบปักไปเลย ค่อยก็หยิบตัวเนาะ มันบอ
ยังทะลักเข้ามากันอีกเยอะเลยเนาะโอ้โห
อืม
ต้องมันมี
จับแรงมาแรงงานต่างชาติพม่ากันแบบว่าไม่หวั่นไม่ไหว
เข้ามาอีกแล้วเนี่ย
ตาย ประเทศไทย ตายกันหมด ไอ้พวกนายจ้างก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ หนังแตก ก็รู้อยู่ว่ามันระบาด ยังเอาแรงงานต่างต่างชาติมาอีก มึงมึงมึง นี่เลย หมดคำที่ว่า ค่อยจะตำพริก อันนั้นสักกระเบือน่ะ ตำพริกตำพริกตำพริกถ้าเป็นเอ่อ นายจ้างที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมค่อยจะเอาสักกระเบือยัด แตกมันน่ะ
หืม โดนบูลลี่นะจ๊ะ
อืมเอายัด เลย อารมณ์เสีย ถ้าเป็นผู้ชายเหรอ
จับทำผัว
จับตำผัว <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายจับตำสามี ง่วง เหมือนเหมือนเหมือน
ฮะสองหอยเหรอ
อิว
ฮะ
ไม่กินข้าว น้องถามว่าหมดเลยพี่เหมิดบอกว่าจะไม่ได้กินข้าวเลยคลิปนี้ยาวเกินแล้ว พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนชารู้เรื่องพูดไทยได้พูดพูดกลางบ้างไทยบ้าง เวียดนามลาวบ้างกัมพูชาบ้างผสมปนเปกันไปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์ตาปูด้วยนะคะกดไลค์กด กดกดไลค์กด subscribe เฮาโคโค่มาลา
บ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ